สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวติ๊ก ตอนเช้าพาพี่น้องไปเก็บผักเนาะจ้ะ ตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ สาวติ๊กคึดอยากข้าวปุ้นจ้ะ นี่ก็เลยไปซื้อข้าวปุ้น เส้นสดน้ำปลาร้า มากินกับผักกระเฉด ผักกระฉูดเนาะ พี่น้องว่าผักกระฉูด แล้วแต่สิเอิ้นจ้ะ กระฉูดกะกระฉูด กระเฉดกะกระเฉด แล้วก็ผักลวกในร้านจ้ะ แล้วผักก้านจอง เมื่อวานสาวติ๊กซื้อมา นี่ ดอกเพิ่นจ้ะ ดอกผักก้านจอง ผักเต็มถาด ขนมจีน 1 โล แต่สาวติ๊กแบ่งมากินประมาณ 2 ขีด เพราะว่า 2 ขีดครึ่ง 1 กิโลได้สี่ก้อน แต่ก่อนอื่นก็คือสาวติ๊กกินคนเดียวเด้อจ้ะ บ่าวเคนเพิ่นบ่ถนัดเมนูเส้น จักสิพาพี่น้องไปทางใด นี่ละ พามากินข้าวปุ้นเนี่ยละ คึดอยากบ่ได้กินนานเลย น้ำปลาแดกน้องอิ๋วบ่อยู่แล้วก็บ่ได้กิน น้องอิ๋วอยู่นี่กินคู่มื้อเลยจ้ะนี่ ไปซื้อโต๊ะนี้มา โต๊ะหยัง โต๊ะญี่ปุ่นบ่พี่น้อง โต๊ะกลมๆ เนี่ย แซ่บๆ จ้ะ หน้าฝนมันได้น้ำเด้อ มันบ่ฝาด ข้าวปุ้นซื้ออยู่บ้านใกล้เคียง หมู่บ้านใกล้เคียงบ้านแม่ เส้นเพิ่นแซ่บๆ ยาว บ่ขาดเลย บีบสดๆ เลยจ้ะ บ้านเฮาจะเอิ้นว่าข้าวปุ้นฮ้อนเนาะ กินเมนูนี้กินฮอดลูก กินคู่มื้อน้องอิ๋วค่ะ อยู่บ้าน กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า เอ้ย จั่งใดบ่าวเคนเพิ่นบ่มักเมนูข้าวปุ้น เพิ่น ข้าวก๋วยเตี๋ยวเพิ่นได้อยู่ เมนูข้าวปุ้นเป็นเมนูที่ชอบมาก ไปตลาด ได้ข้าวเม่ามานำ เพิ่นปรุงเรียบร้อยแล้ว 20 บาท ไว้แก้เผ็ด ผักกระเฉด สาวติ๊กมักกินก้าน มันมักกินใบมัน ผักกระจงก่อน ขึ้นสดๆ เลย เมนูที่ชอบ บวกกับยังบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเลยมื้อนี้ ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วจ้ะ ไปย่างตลาดได้นั่นกิน ขนมไข่หงส์ กินสองก้อน มันๆ ก้านผักกระเฉด บรรยากาศเถียงนา กินอยู่ผู้เดียว พริกเพิ่นเผ็ดมาก ขนาดใส่หน่อยเดียวเด้เนี่ย คนที่เพิ่นกินพริกเก่งเนาะ ออนซอน คำละเม็ดละเม็ดเลย เอาติ๊กเม็ดหนึ่งกัดสามเทื่อกว่า เย็นๆ จ้ะ มันเถียงนา มันเป็นอันนี้ ลมมา มันเป็นไผ่หญ้าเนาะ เพิ่นเอิ้น อยู่บนบ้านก็เย็นจ้ะ แต่จะพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ กินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา แนมไปทางใดก็เขียวขจี ต้นข้าวก็เริ่มกลมแล้วจ้ะ กันยาแล้วเนาะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่มื้อนี้ บ้านสาวติ๊กแล้งมา 2-3 มื้อละ ก็ดีคือกันจ้ะ อย่าตกบ่อยหลาย มันเปื้อน ถ้าทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮากัน น้ำเต็มเลย กินสดๆ นี่มันขมแบบ ขมออกหวานๆ เวลากลืนมันสิหวาน เวลาเคี้ยวสิขมนิดนึง ตั้งแต่ออกมาอยู่ข้างนอกสบายสบายพี่น้อง พอเกิดมาอยู่บ้านใหม่ นอนหลับฝันดี นอนสบายแบบ ไม่รู้อะ รู้สึกว่ามันสบาย บรรยากาศนำแหละ บรรยากาศวิว ทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดเลย เบิด คือข้าวเม่าก็เป็น บ่ได้เอาจานมา ใส่ช้อนเฮา กินข้าวปุ้นนี่เลยเด้อจ้ะ สาวติ๊กบ่ได้เตรียมมา เป็นหยังดอก กินผู้เดียว ข้าวเม่า ใส่เครื่องเรียบร้อย หอมแซ่บ ข้าวเม่าสด บ้านสาวติ๊กเพิ่นเฮ็ดค่ะ เพิ่นเฮ็ดนาไว้เฮ็ดข้าวเม่าโดยเฉพาะ โลแพงอยู่เด้ มัน 200 พุ้นบ่ อยู่บ่บุ แก้เผ็ด สาวติ๊กได้ข้าวเม่า ไปตลาด บ่าวเคนได้อันนี้ ผัดเส้น ผัดไทย ตลาดนัดบ้านสาวติ๊กวันที่ 5 ตลาดนัดโพนสวรรค์ ลมเย็น ฟังเสียงนกจิ๊ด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 อยู่ อากาศอยากฮ้อนมื้อนี้ จักหน่อยเพิ่นสิบูด บ่เบิดดอก ให้บ่าวเคนซอยกิน กินข้าวปุ้นกับตั้งหลายแล้ว ผักกับบักหลายหนึ่งกิน ข้าวปุ้นสาวติ๊กมักกินผัก อร่อย